เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V อีกแล้วนั่นเองฮะวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับผมและผมจะเล่น Hunter ตัวใหม่ล่าสุดใน skin ระดับสีทองของเขา ซึ่งเป็น skin นักกีฬาหมากรุกนั่นเองนะครับผมตัวใหม่ที่เรากำลังจะพูดถึงนั่นก็คือกาลาเทียฮะเธอจะมาในสาวน้อยสวมใส่มงกุฎสีทอง สวมใส่ชุดสีดำตัดด้วยทองและขาวนะครับผมแล้วก็นั่งอยู่บนรถวีลแชร์เพราะว่าเธอพิการเธอไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้นั่นเองนะครับผมโดยเธอเป็นนักกีฬาหมากรุกสำหรับ skin นี้นะครับอุปกรณ์ของเธอหรืออาวุธของเธอนั่นก็คือเจ้าหุ่นปั้นหรือหุ่นหมากรุกนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเล่น skin นี้และตัวกาลาเทียให้ทุกคนได้ดูนั่นเองส่วนการสุ่มกาชานะครับผมยังไม่มั่นใจว่าผมจะทำคลิปสุ่มกาชาลงหรือเปล่าของเซิร์ฟเวอร์จีแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดูจริงๆฮะสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยแล้วเดี๋ยวผมจะเอาตัวที่สุ่มกาชามาให้เพื่อได้ดูกันแล้วกันฮะแต่ว่าวันนี้เราไปเล่นกาลาเทีย skin ทองให้ทุกคนได้ดูกันก่อนเลยดีกว่าว่าเธอจะโหดขนาดไหนและข้อดีข้อเสียเป็นยังไงเมื่อผมได้ลองเล่นครั้งแรกและไม่ต้องเสียเวลากันมากฮะเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าครับผม และตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนี่คือรูปร่างหน้าตาเต็มๆฮะของกาลาเทียใน skin ระดับสีทองฮะนักกีฬาหมากรุกนั่นเองเดี๋ยวเราหา survivor กันก่อนฮะสำหรับ spell หรือว่าเพจเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆจะใช้กันเลยนะฮะสิ่งที่ผมมองว่ามันจำเป็นก็คืออาจจะเป็น blink นะครับผมเป็นเจ้าหมาหรืออาจจะเป็นต้นไม้ดวงตาหรือปิปเปอร์นั่นเองนะครับ เอาละฮะตอนนี้มี skill หูเกิดขึ้นฮะเจอรอยเท้าอยู่บริเวณด้านหน้าจะเป็นตัวอะไรกันเอ่ยฮะมาแล้วกันแล้วทีแล้วเจอกับทางด้านของนักเต้นสาววางหุ่นไปก่อนแล้วตรงนี้จะโดนหรือเปล่าแล้วซัด damage ไปหนึ่งทีแล้วครับผมเอาละฮะ7ไป 25% แล้วเดเซอร์ยังคงวิ่งกันอยู่ใกล้ๆยังไงฮะกาลาเทียพยายามจะวางหุ่นเข้าไปแล้วโดนไปอีกหนึ่งครับผมเข้ามาใกล้ๆจังหวะนี้แล้วจะตีเข้าไปแล้วมันตีไม่โดนฮะเอาละฮะย้อนรอยกลับมาแล้วกาลาเทียยังไงแล้วฮะจังหวะนี้เรียบร้อยฮะโอ้โหตีคนแรกได้อย่างรวดเร็วมากๆฮะสำหรับกาลาเทีย จับหิ้วขึ้นมาก่อนฮะแล้วก็อี้อยู่ไม่ได้ไกลฮะเดินมาแล้วแล้วมีทางด้านของตัวอะโคแบทอยู่ใกล้ๆฮะจับตั้งเก้าอี้กันไปล็อกคอกันมาฮะยังไงฮะตรงนี้เดี๋ยวเราใช้ skill ปักหมุดกันก่อนปักหมุดเข้าไปแล้ววางทางด้านของหุ่นรูปไปเข้าไปโดนหรือเปล่าตรงนี้นักกายกรรมพยายามจะหลบแล้วโดนไปหนึ่งทีก็บอกเจ็บไป 25% แล้วตรงนี้มาใกล้ๆแล้วจะมาช่วยกันหรือเปล่าตบไปก่อนหนึ่งทีฮะเอาละฮะเจ็บไป 75% ฮะ มาไล่กันต่อแล้วตรงนี้ยังวิ่งวนกันอยู่แล้วตบไปหนึ่งทีร่วงไปเลยครับสำหรับนักกายกรรมฮะร่วงไปเป็นคนที่2ฮะกาลาเทียไม่รอช้าจับหิ้วขึ้นมาฮะ แล้วตรงนี้มีเก้าอี้แล้วมี performer อยู่ด้วยฮะโอ้โหถอดรหัสแบบนี้เลยเหรอแล้วช่วยขึ้นมาเรียบร้อยครับผมจะปล่อยหมาครับผม อันนี้คือผมเลือกทางด้านของ spell หรือว่าเพจหมามานั่นเองฮะมีการกระโดดข้ามหน้าต่างแล้วจังหวะนี้ยังไงจิมมี่กัดขาไปก่อนนะโอ้โหขาเล็กๆอย่างนี้กัดขาจะขาดหรือเปล่า มาแล้วฮะกาลาเทียวางรูปปั้นกันต่อจะโดนหรือเปล่าฮะโจไปอีกหนึ่งทีฮะเอาแล้วครับผมนักกายกรรมพยายามที่จะหนีแล้วครับผม แล้วรูปปั้นฮะสามารถใช้งานได้เรื่อยๆแล้วตรงนี้มีเพื่อนพยายามจะบล็อกฮะใช้ทางด้านของรูปปั้นฮะในการบีบในการโซนครับไล่มาใกล้ๆจังหวะนี้วางรูปปั้นเพิ่มเข้าไปถ้าเกิดโดนแล้วเรียบร้อยแล้วฮะ กำลังจะพูดเลยฮะว่าถ้าเกิดโดนรูปปั้นหนีบเนี่ยบอกเลยว่าร่วงแน่นอนแล้วก็ร่วงเป็นรอบที่2ฮะ สำหรับนักกายกรรมเครื่องถอดรหัสเสร็จไป1เครื่องครับ จับนางเก้าอี้กันไปก่อนฮะแล้วมาแล้ว Perfumer อยู่ใกล้ๆตรงนี้ยังไงมีการฉีดน้ำหอมแล้วจะช่วยกันไปวางรูปปั้นกันไปกระแทกกันมาเอาละฮะรูปปั้นกระแทกทีเจ็บทีแล้วมีการวางระเบิดตรงนี้แล้วเรียบร้อยฮะ คือวางระเบิด slow ก็จริงฮะแต่ว่ากาลาเทียเนี่ยเขาเป็นคนที่ตีค่อนข้างไกลฮะ จุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าข้อเสียของกาลาเทียฮะนั่นคือเธอตีช้าครับจับนางเก้าอี้กันไปแล้วบอกเลยว่าบินแน่นอนสำหรับนักกายกรรม ตรงนี้มีกล่องดนตรีช้าทำลายทิ้งกันไปก่อนฮะ และสถานการณ์ตอนนี้บอกเลยว่า4เครื่องกับ Survivor 3คนไม่ดีแน่ๆฮะมีเครื่องสั่นๆอยู่ตรงนี้ฮะวางปักหมุดกันไปก่อนโดนหรือเปล่าแล้วเจอ Mechanic อยู่ใกล้ๆฮะวางรูปปั้นเข้าไปแล้วดีไปโดนไปหนึ่งทีแล้วยังไงฮะใช้รูปปั้นในการบีบในการโซนครับผมแล้วตรงนี้ต้องไล่กันต่อแล้วครับ มี Mechanic นะครับผมมี Perfumer ฮะส่วนอีกคนก็เป็นนักเต้นหญิงนั่นเองครับ เมื่อกี้เหมือนจะเห็นอยู่แถวๆนี้แล้วอยู่ด้านหน้านะฮะพยายามจะวิ่งดุกดิกดุกดิกฮะเหมือนจะหลอกล่อให้เราไปไล่หรือเปล่าฮะ คนนี้อาจจะจุกดีก็ได้ฮะวางรูปปั้นไปก่อนฮะวางรัวๆกันไปถ้าเกิดรูปปั้นเนี่ยมันมีการผสมร่างกัน2ร่างเนี่ยเขาจะดิ่งไปหา Survivor ให้ด้วยนะฮะสำหรับการปลดล็อก skill ขั้นสุดท้าย โอ้โหแล้วดูจาก step เหมือนจะจุกเป็นอยู่เหมือนกันละฮะ วางไปรัวๆไม่โดนเลยฮะจังหวะนี้ มาครับผมการาเทียฮะจะเก็บได้หรือเปล่าสำหรับ Mechanic ดู step ฮะไม่ธรรมดาแล้วโดนไปอีกหนึ่งทีฮะไล่มาจังหวะนี้งาเข้าไปแล้วตีเรียบร้อยฮะโอ้โหทำเหมือนเทพฮะสุดท้ายกิ้งคุกคุกเป็นลูกขนุนเลยครับผมแล้วตรงนี้ rocket chair เก้าอี้จรวดไม่ได้อยู่ไกลมากฮะจับมานั่งมัดตาสั่งกันไปฮะ มองหาเครื่องสั่นๆแล้วมีเครื่องช็อตอยู่ท้ายเรือฮะใช้ทางด้านของ skill ปักหมุดฮะไปไกลๆแล้วเหมือนจะไกลเกินไปหรือเปล่าตรงนี้มองไม่เห็นอะไรเลยฮะ สำหรับทางด้านของ skill ปักหมุดเนี่ยบอกเลยว่าคุณสามารถเช็คเครื่องได้จนสุด map เลยนะครับ แล้วตรงนี้พยายามมองหาเครื่องสั่นๆฮะแล้วเดินโซนกันนิดนึงฮะสำหรับกาลาเทียฮะ step การเล่นของเธอเธอเป็นตัวที่เหมาะแก่การโซนฮะการไล่ล่าก็พอได้ครับผมแต่การโซนจะดีกว่า ตรงนี้ทำการปักหมุดเช็คกันก่อนฮะมองมุมสูงฮะจะเห็นระยะได้ดีมากขึ้นแล้วมาแล้วฮะนักเต้นหญิงตรงนี้กาลาเทียไม่รอช้าฮะทำการวางทางด้านของหุ่นไปก่อนแล้วตรงนี้โดน damage หรือเปล่าฮะเอาแล้วครับผมโอ้โหไม่รู้จะหลบยังไงฮะนักเต้นหญิง วางรัวๆกันไปฮะหากคุณมีการรวมร่างเนี่ยจะบอกเลยว่าติดตามยิ่งกว่า GPS อีกครับ แล้วตรงนี้ก็โดดข้ามไป เอายังไงฮะเพื่อนร่วมทีมกำลังจะตายฮะ Mobydick ปล่อยหมากันไปก่อนฮะจิมมี่เข้าไปฮะจะกัดขาทางด้านของเดเทอร์สาวแล้วตรงนี้กัดไปได้แล้วด้วยฮะเอาแล้วครับจะช่วยได้หรือเปล่าวางหุ่นกันไปครับตรงนี้แล้ว Mechanic เป็น phase สุดท้ายแล้วด้วยแล้วโดนตบร่วงไปเลยครับ แดนเซอร์ครับผมยังอยู่ใกล้ๆฮะวางทางด้านของรูปปั้นไปก่อน Mobydick แต่มันไม่โดนฮะ จับหิ้วขึ้นมาเอาชัวร์กันไว้ก่อนฮะเหลือ2เครื่องกับอีก2คนเท่านั้น จับนั่งเก้าอี้กันไปแล้วบอกเลยว่าเรียบร้อยบินสู่สวรรคาเก้าอี้แน่นอนครับเปลี่ยน spell เป็นทางด้านของ teleport แล้วฮะ จริงๆสำหรับ spell เนี่ยก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับผม ตรงนี้พยายามจะมองเครื่องฮะ หากเจอก็จะปักหมุดฮะลองไปเช็คกันบริเวณทางด้านของบ้านเล็กกันก่อนฮะ ตรงนี้วางกันไปฮะมีเครื่องสั่นๆอยู่ด้านในจะมีการบาดเจ็บอยู่หรือเปล่าแล้ววิ่งออกมาแล้วนะครับผมตรงนี้ กด cancel ออกมาก่อนครับ สำหรับการกด cancel เนี่ยกดไปที่ทางด้านของรูป skill อีกหนึ่งรอบฮะถ้าเกิดใครเล่นตรงคอมพิวเตอร์เนี่ยก็กดตัว T อีกหนึ่งครั้งนั่นเอง เอาละฮะพยายามจะเดินหาเมื่อกี้เห็นวิ่งอยู่ใกล้ๆแถวนี้ครับ ระหว่างที่เพื่อนๆดูกันอยู่ก็ดูทางด้านของ skin ทองไปด้วยฮะเซิร์ฟเวอร์ global จะมาให้สุ่มในวันพฤหัสหน้าถ้าเกิดอยากจะซื้อแบบจิ๊กซอว์เนี่ยต้องรอไปอีกสัปดาห์หนึ่งนั่นเองตรงนี้ skill หูเกิดขึ้นฮะแล้วมีไอ้จ่อยอยู่ใกล้ๆวางทางด้านของตุ๊กตุนไปก่อนแล้วตรงนี้ยังไงล่ะครับผม Perfumer วิ่งวนกันไปโดนได้รับอาการบาดเจ็บกันไปจังหวะนี้ถ้าเกิดโดนตีนี่คือร่วงแน่นอนเอาละฮะพยายามจะใช้หุ่นฮะสำหรับกาลาเทีย แล้วตรงนี้สิ่งกีดขวางมันค่อนข้างเยอะแล้วเขามาใกล้ขนาดนี้แล้วโดนตบร่วงไปเลยฮะ Perfumer เหมือนจะใช้ Iron Dash ฮะแต่ก็ไม่ทันนะแล้ว Mobydick ฮะจับหิ้วขึ้นมาครับ โอ้โหแล้วจะจับนั่งกันไปเลยเหลือเครื่องสุดท้ายแล้วครับ ไอ้จ่อยอยู่บริเวณหัวเรือตรงนี้ฮะต้องตีทิ้งไปก่อนนะไม่งั้น skill หูมันขึ้นเรื่อยๆครับ เอาแล้วครับเหลือเพียงแค่คนสุดท้ายนักเต้นหญิงครับ มองหากันก่อนฮะใช้ทางด้านของ skill ปักหมุดเนี่ยเช็คได้ฮะ cooldown ค่อนข้างเร็วฮะเพียงแค่10วินาทีเท่านั้นแล้วตรงนี้เห็นรอยเท้าชัดเจนแล้วอยู่ตรงนี้ยังไงฮะนักเต้นหญิงของเราฮะ Mobydick ฮะปล่อยหุ่นไปก่อนบาดเจ็บไป 25% โอ้โหแล้ววางรัวอย่างนี้จะหลบยังไงล่ะ หลบยากมากฮะแล้วนี่ฮะเป็นหุ่นแบบ GPS ครับผมต้องทำลายแผงไม้ทิ้งกันไปก่อนฮะแล้ววิ่งจังหวะนี้จะรอดได้หรือเปล่าท่อไม่ได้อยู่ไกลมากฮะ มาแล้วครับผมต้องพยายามบีบเรื่อยๆฮะ สิ่งสำคัญต้องอย่าลืมว่าท่ออยู่ใกล้มากครับตรงนี้จะลงหรือเปล่าแล้วตามลงมาจังหวะนี้ฮะหุ่นยังรอ cooldown กันอยู่ฮะแล้วตรงนี้พอจะมีแล้ววางไปก่อนเป็นการบีบครับ แล้วยังไงล่ะครับผม นักเต้นหญิงของเราจะลงท่อได้หรือเปล่าแต่ช่วยเพื่อนมันไม่ทันอยู่แล้วครับ เอาละฮะมีการใช้เข็มฉีดยารักษาตัวเองกันด้วยฮะ มาครับผมกาลาเทียฮะไล่ตามกันต่อแล้วตรงนี้ฮะขึ้นสู่บริเวณชั้น2ของเรือแล้วโดดลงสู่ด้านล่างกาลาเทียไม่หล่อช้าแล้วตีไปจังหวะนี้เรียบร้อยครับโอ้โหเก็บสีได้อย่างสวยงามฮะ ต้องบอกเลยว่ากาลาเทียเป็นตัวที่เล่นสนุกมากๆฮะ เพราะว่ามีทั้งหุ่นในการไล่ล่าฮะ หรือตัวเธอจะตีเองก็ได้ แถมยังมี skill ปักหมุดอีกนะฮะ โอ้โห ดุเดือดอยู่เหมือนกันสำหรับเกมนี้ฮะ แล้วเพื่อนๆล่ะฮะมีความคิดเห็นยังไงฮะสำหรับ skin ทองของกาลาเทียรวมถึงความสามารถของเธอนะครับผม และถ้าเกิดอยากดูอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Mobydick Channel ไว้ด้วย วันนี้ลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ